สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดี พี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกๆคนด้วยนะครับผมก็มาพบกับบอหลองเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 22 เดือน 2 2565 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม 4 นอยเช่นเคยนะครับนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็นอย VIP นะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 21 เนาะนะครับก็ นี่ครับ เราก็มาดูผลกันเนาะนะครับผมให้เด่น 8 เด่น 3 ไปก็ถือว่ามานะครับพี่ๆตัวเด่นนี่มานะครับ ส่วนที่ผมเน้นให้นี้ ที่เน้นให้ในปกติไม่มานะครับพี่ๆ ถ้าใครตามที่ผมเน้นให้นี่ผมต้องขอโทษขออภัยนะครับไม่มานะครับ นอยเฉพาะกิจ 610 กับ 92 ไม่มีนะครับ นอยพิเศษนะครับ 758 กับ 76 อันนี้มาเข้าตัวที่ผมเน้นให้เลยตัวกลับนะครับผม เนี่ย3ตัวก็เกือบแตกพี่น้องเนี่ย แต้มเดียวนะครับแต้มเดียว 6 กับ 7เสียดายมากๆนะครับ 3 ตัวเกือบนะครับก็ถ้าใครตามนอยพิเศษนี้มานะครับถ้าใครเอาตัวที่ผมเน้นให้นะครับ น้อยปกตินะครับผม 665 กับ 44 อันนี้ไม่มีนะครับผมส่วนน้อย VIP นะครับ 535 กับ 11 ก็มาเข้า 35 นะครับตรงๆเลย นะครับเนาะ อยู่คู่กันเลยนะครับ 8535 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ที่ผมจับคู่ให้ก็เข้า2คู่เนาะ เน้นคู่ 1 กับไม่เน้นคู่ 1 นะครับแต่ว่าเน้นเป็นนอยปกตินี้หลุดนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ ตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นผมให้ไปที่นะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่ 7 นะครับผม 7 แล้วก็ 5 นะครับ สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ 7 นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ เด่น 7 เด่น 5 วิ่งลูดที่ 7 นะครับ เด่น 5 นะครับจับคู่นะครับก็จะมี 51 นะครับ 52 54 56 แล้วก็58นะครับผม ก็2ตัวนี้ลองพิจารณานะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางฮานอยเขาชอบออกตัวเดิมนะครับเนาะ เมื่อวานนี้5 5 58เนาะออกในนอยพิเศษนะครับแล้วก็65ออกในนอยรอบปกตินะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับเด่น7นะครับ7ก็จะมี70 73 74 75แล้วก็76นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็เกือบเรียงเนาะนะครับ73 74 75 76นะครับ สำหรับที่ หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่6นะครับหลักร้อยผมให้ไปที่6นะครับก็จะเป็น658นะครับ แล้วก็673นะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสำหรับรอบนี้ผมให้ไปที่นอย ปกติ นะครับถ้าใครชอบก็ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ลองพิจารณาตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษเนาะแล้วก็นอย VIP นะครับ สำหรับที่จะเน้นให้นะครับเน้นให้4คู่ 4คู่ก็จะมีนะครับ หลักๆก็58 73 76แล้วก็54นะครับผมส่วน3ตัวที่ผมชอบนะครับ658นะครับพี่ๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ